ในเขตเทศบาลตำบลตาจงมีประชากรกลุ่มเหล่านี้รวม สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน ได้แก่ผู้สูงอายุจำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า ผู้พิการจำนวน แปดร้อยเจ็ด คน ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันจำนวน ยี่สิบหก คน ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน แปดสิบเอ็ด คน และอาจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
กองทุนฟื้นฟูจังหวัดบุรีรัมย์มีความยินดีที่จะให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับ และทรัพยากรต่างๆ ให้กับเทศบาลตำบลตาจง เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย ช่วยให้สามารถดำรงชีวิตให้ได้อย่างปกติสุข
เราก็หวังจะส่งเสริมต่อยอดให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์มีชีวิต เพื่อช่วยให้ทุกท่านนะคะได้รับการฟื้นฟูสุขภาพ เบื้องต้นที่เราคาดหวังหลักๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นสโตรกพิการหรือว่ากลุ่มผู้อุบัติเหตุ จะต้องมีการฟื้นฟูเพื่อจะไม่ได้พิการติดเตียง อนาคตจะต้องไม่ใช่แค่ฟื้นฟูตรงนี้นะคะ
ปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยเรามีผู้ป่วยที่เข้ามาในศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบ รายนะครับ แล้วก็ปีงบหกแปดเนี่ยเพิ่มมาเป็น สามสิบสอง รายนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูนะครับ ก็คือ หลังจากที่ดิสชาร์จจากโรงพยาบาล ซึ่งก็มีการส่งต่อมาจากโรงพยาบาลศูนย์นะครับนะครับสี่กลุ่มโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ไขสันหลังบาดเจ็บนะครับ แล้วก็บาดเจ็บทางศีรษะนะครับ ก็สิทธิการรักษานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิบัตรทองนะครับมากที่สุด